นี่เอาเรื่องตรงนี้ก็มีกล้องวงจรปิดเสี่ยวมี่ด้วยใช่ไหมศูนย์ศูนย์ศูนย์โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมันแรงเกินไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มิโมวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนะเราจะมาติดตั้งตัว Smart Valve แล้วก็นี่ไอเทมใหม่จากเสี่ยวมี่เลยนะครับผมเฮ้ยชึบแกะกล่องมาก็จะเป็นสว่านไร้สายนั่นเอง เปิดตัวไปล่าสุดเลยนะ มันเจาะไม้อลูมิเนียมเหล็กไม่ได้อลูมิเนียมได้ ก็จะเป็นประมาณนี้แถมหัวพวกดอกสว่านหรือว่าจะเป็นสว่านมือหมุนนะรุ่นก่อนหน้านี้ใช่ไหมมาดูตัวแรกกันก่อน อันนี้ก็จะเป็น Smart Valve แล้วก็ใช้กับ Tuya หรือว่า Smart Life ได้นะครับผมจาก Frank Ever นั่นเอง ราคาก็ หนึ่งพัน กว่าบาทนะอ่ะข้างๆนี่มันจะเป็นตัวสามส่วนสี่อินช์ก็เลือกขนาดได้เลยนะครับผมหนึ่งส่วนสองหุ่นหรือว่าสามส่วนสี่หรือ หนึ่ง หุ่น แล้วก็จะเป็น Wi-Fi ไม่ได้เลือก Zigbee มานะบ้านนี้ข้างๆ ก็จะเป็น Water Timer Valve Adjustment Ball Valve App Control Voice Control แล้วก็ Waterproof ไอ พี หกสิบเจ็ด นั่นเอง โอเค ในส่วนของภายในกล่องนะก็จะเป็นคู่มือแต่ของเราเนี่ยติดตั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเออด้านหลังนี่ก็จะเป็นตัวแอปสแกน คิว อาร์ Code ใช้งานง่ายมาก ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยไม่มีอะไรเยอะนั่นเอง แล้วก็จะเป็นตัวสายเนี่ย power ด้วย ยู เอส บี อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวสายไลน์กับ neutral เนาะแล้วก็หมดแล้วเพราะว่าเราเนี่ยติดตั้งไปแล้วของเราเนี่ยมันสั่งมาเป็นสามส่วนสี่อินช์หรือว่านิ้วใช่ไหมก็อาจจะต้องหาตัวอะแดปเตอร์เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันใช้ข้อต่อเล็กกว่านี้เนาะมาดูกันหน่อย ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะอันนี้เราก็ใช้อะแดปเตอร์ข้อต่อมาแล้วซ้ายขวาหาซื้อได้ตามโฮมโปรหรือว่าร้านทั่วไปเลย แล้วก็นี่ที่มันจะต้องไปเสียบนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ตรงไฟอันนี้ ก็มันจะต้องเสียบปลั๊กเอาไว้ตลอดนะ เวลาเราจะ control จากนอกบ้านเนี่ยมันจะได้กดปิดเปิดได้เลย ก็จะเป็นตัว ball valve นะที่อยู่ในเนี้ยก็พัสดุเนี่ยแข็งแรงเลยนะ คือแบบว่าทนทานมากๆ นี่ด้านหน้าก็จะมีปุ่ม reset นะใครที่เพิ่งติดตั้งครั้งแรกเนี่ยก็ Wi-Fi สองจุดสี่ หรือว่าใครสั่งรุ่น Zigbee มาก็จะต้องมี hub ก่อนนะ ตัวเครื่องกันน้ำฝนตกหรือว่าน้ำสาดน้ำรั่วอะไรอย่างงี้ไม่มีปัญหานะครับผมเสียบปลั๊กกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเราจะใช้ไฟจากตรงนี้นะ ก็ตัวนี้มันไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เราก็จะเอาสาย neutral กับสายลายจากตรงกล่องไฟอันนี้มาต่อกับเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมไป ก็จะเป็นหัวปลั๊กตัวเมียต่อไฟเพื่อที่จะเอา ยู เอส บี มาเสียบนั่นเองโอเคได้มาแล้วแผนการก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เต้ารับใช่ไหมเราก็เอาตัวนี้เสียบเสร็จแล้วเราก็เอาตัว ยู เอส บี เสียบหัวมันเราก็เอาปลายไปเสียบกับเจ้าตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ไอ้สองนี้ก็พ่วงไปกับสาย N กับสาย L แค่นี้เองนะครับสัตว์โลกวันละตอน <laughs> ตัวที่มดแดงแบกอยู่สองตัวเนี่ยมันจะเป็นมดตัวผู้นะมดตัวผู้เนี่ยมันจะมีปีกด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้น่าจะเสร็จเป็นอาหารของเจ้าพวกมดแดงแล้วแหละ อันนี้ก็จะเป็นนางพญามดตัวผู้นะ เอ้ย ต้องเป็นราชาสิ ในส่วนของตัวเมียเนี่ยก็จะเป็นนางพญานะ ตัวผู้เนี่ยหลังจากผสมพันธุ์แล้วมันก็จะขิดไปนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของตัวเมียที่มีชีวิตอยู่รอด ก็จะเป็นประมาณนี้ ใครว่ามดบินไม่ได้เนี่ย ตัวผู้ตัวเมียบินได้นะ ถ้าเป็นราชากับราชินีเนี่ยโอเคมาต่อไฟกันหน่อยดีกว่า ไม่น่าพอดี เดี๋ยวลองมาดูกันหน่อย เอ้ย ปิดได้เลย โอเค เหมือนจะพอนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะต้องทำรูตรงนี้ นี่ เราก็ใส่ ยู เอส บี ร้อยออกมานะครับผม ตัวสว่านเนี่ย เดี๋ยวรีวิวจริงจังอีกทีหนึ่งนะ มาดูกันหน่อย
เอาไปเจาะแบบทั่วไปหรือว่าที่ไม่ใช่งานหนักๆเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับผมเราก็ไปติดกล้องวงจรปิดมาเรียบร้อยแล้วนี่เป็นไงแนะนำให้ใช้โหมด manual ปรับ สามสิบ ความแรงก็ตามเรากดนะ
เรียบร้อย handmade จัดจัดสว่านโคตรแรงเลยนะ ตัวเนี้ยมันจะมี สาม ระบบใช่ไหมนี่ เดี๋ยวกดขึ้นมาก่อน ตอนนี้มันจะเป็นโหมด manual เราปรับ สามสิบ เนาะก็แรงสุดเลย อันนี้เป็นโหมดความปลอดภัยนะ มันจะเล่นๆหยุดๆอ่ะ เนี่ยประมาณเนี้ยแล้วก็อันแรกจะเป็น auto ไม่แน่ใจมองเห็นหรือเปล่านะครับผมนี่ โคตรแรง แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะไม่กระพริบนะ เห็นในกล้องมันอาจจะกระพริบใช่ไหมโอเค จะเป็นประมาณนี้ ด้านบนเนี่ยก็จะใช้เป็นแบบว่าเจาะธรรมดาหรือว่าเจาะกระแทกนะ แล้วก็ตัวดอกเนี่ยเขามีมาให้หมดครบเซตเลยนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของตัวดอกของเขานะ แล้วก็จะมีสายชาร์จกับอะแดปเตอร์มาให้นะครับผมใช้งานง่ายมาก แต่ว่า มันดูดีไปหน่อย ไม่ค่อยกล้าใช้เลย โอเค นี่ชาร์จ Type C นะครับผมแรงมากตัวนี้ แต่อย่าลืมนะใช้เป็นตัวธรรมดา ถ้าไม่ได้เจาะปูนหรือว่าเจาะไม้เนาะเราก็ใช้เป็นโหมด manual สามสิบ โคตรแรง นี่เอาเรื่อง แล้วก็ลองมาเปิดสวิตช์ใช้งานดูกันหน่อย ใช้งานได้แล้วกดไปนี่มีเสียงมาเลยนะ เดี๋ยวให้ฟังใกล้ๆ นี่ อาจจะมองไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดูในแอปกันหน่อยดีกว่าว่ามันเปิดอยู่หรือปิดอยู่เนาะเดี๋ยวมาปิดฝาครอบแล้วอาจจะต้องหากล่องเก็บสายอีกทีนึงนะ เดี๋ยวใช้ไปก่อนก็จะเป็นประมาณนี้
ยิงปืนกาวเก็บรูหน่อยจะได้ฝนตกไม่มีปัญหา แล้วก็ไขควงเนี่ยเหมือนรุ่นแรกเลยนะ คือจะเอาไปใช้แบบสว่านทั่วไปก็ไม่มีปัญหาหรือจะซื้อดอกเพิ่มเติมมาแล้วก็เจาะกระเบื้องอะไรอย่างนี้
โอเคนี่ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เราจะมากด manual ตรงหน้าเครื่องเอาเลยก็ได้ หรือว่าจะกดผ่านแอปก็ได้ มาดูหน้าแอปกันหน่อยดีกว่า นี่ก็จะเป็นตัว Smart Valve Wi-Fi Water นะ กดเข้ามาดูหรือว่าจะกดเปิดปิดตรงตะกี้เลยก็ได้นะ มันก็จะสามารถกด on กด off กด max หรือว่าตั้ง schedule ให้มันเปิดปิดเองตามวันและเวลาที่เราต้องการได้เลยนะครับผมเนี่ยเลือกวันได้เลย แล้วก็เลือก notification ให้มันแจ้งเตือนมาเวลาเราเปิดก็ได้ ส่วนด้านขวาล่างเมื่อกี้นี่เขาดาวถ้าเกิดว่ามันเปิดอยู่เนี่ยก็ตั้งได้เลยว่าอีกกี่นาทีกี่ชั่วโมงให้มันปิดใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของไฮไลท์ของเราด้านตรงกลางอันนี้มันขึ้น off อยู่เพราะว่าตัว ball valve เนี่ยมันปิดแบบสนิทนะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถเลือกได้เลยตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราลอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกดโอเค อ่าแค่นี้นะครับผมมันก็เนี่ยตัวกราฟิกมันก็ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าฟังเสียง นี่เมื่อกำลังเปิดบอลวาล์วอยู่นะครับผมมาที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชวับ อ่ะ ก็น้ำไหลแล้วนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้อาจจะยังไม่เห็นตอนเปิดปิดใช่ไหม เราก็มากด off ก่อนดีกว่าชวับนี่ให้มันเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันก็กำลังปิดบอลวาล์วแล้วเอ้ยเร็วจังมันก็ปิดแล้วนะครับผมประมาณนี้นะกด max เลยก็ได้นะเนี่ยมันก็จะไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมันก็ อาจจะหลุดเพราะว่าของเราเนี่ยเพิ่งทากาวไปเดี๋ยวอาจจะรอให้มันแห้งแป๊บหนึ่งนะก็น้ำมาแล้วนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวปิดไปก่อน ชึบศูนย์ศูนย์ศูนย์โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมันแรงเกินไป พวกที่มันกดเปิดปิดได้ผ่านแอปอะไรเงี้ยแต่ว่ามันของ Tuya Smart Life เนี่ยก็จะมีหลายแบรนด์เหมือนกันโอเคแล้วก็ในส่วนของตัวแอปเนี่ยก็ยังสามารถให้คนอื่นใช้ได้นะแชร์ไปได้ รองรับ Alexa Google Assistant ก็สามารถสั่งงานผ่านเสียงได้นะครับผมมี Offline Notification ถ้าเกิดปิดเนี่ยก็ให้มันแจ้งเตือนมาโอเคตรงนี้ก็มีกล้องวงจรปิด Xiaomi ด้วยใช่ไหม
อีกอย่างที่ชอบของกล้อง Xiaomi เนี่ยเขามีระบบ cloud ให้เจ็ดวันฟรีแบบตลอดชีวิตเลยนะคือถ้ามี motion เนี่ยเขาก็จับมาประมาณสิบห้าวินั่นเอง
แล้วก็มีตรงนั้นอีกก็ของเราเนี่ยมันเป็นตัว Solar Cell เอามาติดเพิ่มนะ นี่เดี๋ยวให้ดูตัวหน้าแอปกันหน่อยเข้าแอป Mi Home ก็จะเป็นตัวขวาล่างอันนี้นั่นเองเวลาเปิดปิดน้ำเนี่ยมันก็เห็นด้วยนะว่าตัวน้ำมันเปิดอยู่หรือเปล่าอันนี้ปิดอยู่ใช่ไหมเนี่ยไม่เคยชาร์จแบตเลยนะอ่ะก็จะเจอเราแล้วคือ มันติด Solar Cell ตัวนี้ได้เลยอะในส่วนของสองอันนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปเลยนะมันสามารถสร้างได้สี่ตัวเลยแล้วก็ตัวสัญญาณของเราเนี่ยมันอยู่ในนี้ เก็บตัว footage อะเอาไว้ในบ้านนะแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยมันอยู่นอกบ้านใช่ไหมอันนี้ก็จะไม่มี memory card นะอันนี้มันชาร์จ Type C นะพิเศษจากตัวอื่นทั่วไปแล้วก็แผง Solar Cell เนี่ยมันก็เป็น ยู เอส บี เราเอาเสียบสายชาร์จ Type C เองเนาะก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นแผงที่เราใช้นะเนี่ยดูมันมีไฟกระพริบด้วยคือตอนนี้มันก็รับแสงอยู่นะไอตัวกำลังวัตต์ของเขานะแล้วก็สเปคของเขา โอเค ในส่วนของลิงก์สินค้าเนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ใช้งานง่ายมากโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ